สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวการลงดาบของทางพรีเมียร์ลีกมายังสโมสรของเรากับกรณีที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกกันก่อนเลย หากเพื่อนๆจำกันได้ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน สิบสอง สโมสรผู้ร่วมก่อตั้งการแข่งขันซูเปอร์ลีกก่อนที่สุดท้ายจะถูกต่อต้านอย่างหนักทั้งจากคนในวงการฟุตบอลและแฟนบอลทั้งหลาย นั่นทำให้ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลพร้อมด้วยอีก ห้า สโมสรของอังกฤษไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้เปลี่ยนใจยอมถอนตัวออกจากการแข่งขันรายการดังกล่าวออกมา อย่างไรก็ตาม แม้จะยอมทำตามเงื่อนไขที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรป หรือยูฟ่าได้กำหนดเอาไว้ แต่มันก็ตามมาด้วยบทลงโทษปรับเงินจากพวกเขา พร้อมเซ็นข้อตกลงห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันในรูปแบบนี้ขึ้นมาอีก แต่ว่าแม้จะโดนบทลงโทษจากทางยูฟ่าไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เมื่อทางพรีเมียร์ลีกเองก็ได้เปิดการสอบสวนในเรื่องดังกล่าวเป็นการภายในด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกก็ได้ประกาศบทลงโทษซ้ำสองกับทั้ง หก สโมสรของอังกฤษที่ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันซูเปอร์ลีกถึงแม้ว่าพวกเขาจะถอนตัวออกมาแล้วก็ตาม โดยจะมีการปรับเงินเป็นจำนวนรวมที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อนำตัวเลขดังกล่าวมาเฉลี่ยกันในแต่ละสโมสรก็จะพบว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินค่าปรับในส่วนนี้ที่ตัวเลขราว สามจุดหก ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่เพิ่มเติมมาจากค่าปรับของทางยูฟ่าที่ได้จ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันทางพรีเมียร์ลีกก็ยังได้ออกกฎมาอีกด้วยว่าจะมีการปรับเงินเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และตัดอีก สามสิบ คะแนนสำหรับสโมสรใดก็ตามหากมีความพยายามจะแหกกฎไปตั้งลีกใหม่ในการแข่งขันลักษณะดังกล่าวขึ้นมาอีกในอนาคต เมื่อพูดถึงเรื่องราวการลงดาบของพรีเมียร์ลีกกับสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมเลยอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย ถ้าว่าข่าวนี้จะเป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่ เนวิล อดีตแบ็คขวากัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรามาโดยตลอดนั่นเอง หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้ตัวเนวิลเองนี่แหละที่เป็นหัวโจกในการออกมาเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกดำเนินการลงโทษทั้งหกสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกดังกล่าว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็หมายรวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วยโดยเขาได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าจะปล่อยให้สโมสรมาแหกกฎแบบนี้โดยที่องค์กรผู้คุมกฎอย่างพรีเมียร์ลีกจะไม่ลงโทษใดๆเลยไม่ได้ แน่นอนว่าเมื่อล่าสุดทางพรีเมียร์ลีกได้ประกาศบทลงโทษต่อสโมสรของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางเนวิลก็ได้รีบออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทาง ทวิตเตอร์ ส่วนตัวของเขา โดยความเห็นของเจ้าตัวนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนพวกไบโพล่าหรือพวกสองอารมณ์ในคนเดียวอย่างไรก็ไม่ทราบเมื่อครั้งแรกเขาได้ออกมารีทวีตคำตัดสินของทางพรีเมียร์ลีกที่ออกมาเมื่อคืนนี้พร้อมเขียนแคปชั่นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจอย่างแท้จริง ทว่าหลังจากนั้นอีกเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเดียวเนวิลก็ได้ไปรีทวีตข้อความของทางแอนดี้เบิร์นแฮมนายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์ที่ได้ออกมาแสดงความขอบคุณพรีเมียร์ลีกที่ทำให้กฎของฟุตบอลยังคงศักดิ์สิทธิ์อยู่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้กับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของสองนักเตะคนที่สำคัญที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้อย่างทางเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสคู่เซนเตอร์ฮาฟตัวจริงของเรา อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจนต้องพักยาวจนพลาดการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วจากเหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เริ่มต้นจากในรายของเวอร์กิล ฟานไดค์ที่เจอจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันเข้าสกัดหนักในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อเดือนตุลาคมจนเขาได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด ส่วนทางโกเมสเองก็มาได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นหัวเข่าเช่นเดียวกันระหว่างการฝึกซ้อมตอนไปเก็บตัวกับทีมชาติอังกฤษและอาการของเขานั้นก็หนักหนาไม่แพ้กัน แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาทั้งสองคนได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อทีมในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักเตะคนอื่นๆก็ทยอยกันได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอยู่ตลอดอย่างไรก็ตามล่าสุดทางโกเมสก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของตัวเขาและฟานไดค์ให้แฟนบอลอย่างเราๆได้ใจชื้นกันขึ้นมาบ้างเมื่อเขาได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อคืนนี้ในคลิปดังกล่าวเราจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาทั้งคู่สามารถกลับมาวิ่งได้แล้วและได้ร่วมฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์ฟิตเนสขณะที่บางส่วนก็มีการฝึกซ้อมกับลูกบอลได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย ในโพสต์ดังกล่าวโกเมสยังได้ quote เนื้อเพลง Emotionally Scarlet ของแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง Lil Baby ขณะเดียวกันก็ได้ใส่แคปชั่นด้วยว่าอยู่ในเส้นทางของเราพร้อมกับแท็กไปทางเวอร์กิล ฟานไดค์ ทั้งนี้เยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็หวังว่าจะได้ตัวพวกเขาทั้งคู่นั้นกลับมาพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นร่วมกับทีมซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวของเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสกันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่เชื่อมโยงถึงพวกเขาทั้งคู่ต่อเนื่องกันไปเลยดีกว่า ทว่าคราวนี้จะเป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรานั่นเอง หากเราจำกันได้ก่อนหน้านี้ทางเฟอร์ดินานด์เองก็เพิ่งออกมาพูดถึงทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในทางที่จะไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าใดนักเมื่อเขาได้บอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้กลายเป็นฝ่ายตามหลังทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของกุนซือแปะยิ้มอย่างโอเร่กุนนาโซชาไปเสียแล้ว แถมยังมีการกระแนะกระแหนด้วยว่าทีมของเรานั้นได้ชอบหาข้ออ้างต่างๆนานามาแก้ตัวจนถูกทางสตีฟนิโคลอดีตดาวเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลได้ออกมาตอบโต้ว่าเป็นคำพูดที่ไร้สาระสิ้นดี อย่างไรก็ตามล่าสุดขณะที่เฟอร์ดินานด์ไปออกรายการ วาฟวิดไฟว์ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นมุมมองถึงการลุ้นแชมป์ของทีมในการแข่งขันฤดูกาลหน้า โดยเจ้าตัวได้แสดงทัศนะว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์จะกลับมามีลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งเมื่อได้บรรดานักเตะแกนหลักในแนวรับกลับมาแต่มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมมิดฟิลด์ตัวใหม่เพื่อมาทดแทนจอร์จินิโอ ไวนาลดุมที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงสิ้นเดือนนี้อีกด้วย พวกเขาต้องการให้เวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสกลับมาฟิตหากพวกเขาทั้งสองคนนั้นกลับมาได้และลงเล่นได้ใกล้เคียงในระดับกับที่พวกเขาเคยทำเอาไว้ได้ก่อนจะได้รับบาดเจ็บไปผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลเองจะสามารถกลับมามีลุ้นแชมป์ได้อย่างไม่ต้องสงสัย เฟอร์ดินานด์กล่าว อย่างไรก็ตามผมก็ยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนและเขาคนนั้นก็จะต้องเป็นนักเตะที่สามารถเล่นเป็นทีมได้หากพวกเขาหวังจะกลับมามีลุ้นแชมป์ได้อีกครั้ง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้เมื่อทางเฟอร์ดินานด์ได้พูดพาดพิงมาถึงการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้วผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารในประเด็นนี้กันต่อเนื่องไปเลย ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มากหน้าหลายตาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่คนหนึ่งที่มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องก็คือยูริ ทีเลอมองมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้เขาย้ายมาจาก ไอ เอส โมนาโกเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะสร้างตัวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกจากผลงานอันเอกอุของเขากับเลสเตอร์ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีการันตีผลงานที่สุดยอดของเขาด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเลสเตอร์และเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วย เขาฝากผลงานทำไป เก้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้าสิบเอ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการและผลงานดังกล่าวก็มาเข้าตาลิเวอร์พูลที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวใหม่อยู่พอดี ล่าสุดตามการเปิดเผยของดานิเอล เนลสันนักข่าวชื่อดังที่ทำงานให้กับสำนักข่าวหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็น ที วี ทู เมโทร สปอร์ตเลน และเกาโชแมกาโตเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เขาก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เปิดการพูดคุยกับทางทีเลอมองและเลสเตอร์ซิตี้ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ลิเวอร์พูลกำลังพูดคุยกับทางทีเลอมองอยู่ เนลสันกล่าว ในตอนนี้ค่าตัวของเขาที่เลสเตอร์ได้ตั้งเอาไว้สูงเกินไปสำหรับลิเวอร์พูลแต่พวกเขาก็กำลังเจรจาต่อรองเพื่อลดค่าตัวลงมา ลิเวอร์พูลตั้งใจจะขายบรรดานักเตะส่วนเกินออกจากทีมไปเพื่อหาเงินสำหรับการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนทางทีละมองเองก็ยินดีที่จะย้ายมาอยู่กับพวกเขาดังนั้นเรื่องของสัญญาไม่ใช่ปัญหาเลยแม้ว่ามันอาจจะมีการแข่งขันจากสโมสรอื่นในการแย่งตัวเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ